กราบสวัสดีวันนี้มาพบกับผมกันอีกเช่นเคยมาวันนี้อยู่ในเกม Way of the Kill เรียกกันสั้นง่ายว่า เกเรนซิ่งเรนซ่าแล้วกันวันนี้ขอจัดทีเด็ดไหลนอกก็ยาวบอกเลยว่าห้ามพลาด วันนี้ก็พกมาเยอะพอสมควร ขอเปิดที่ไม้6เลยแล้วกัน จัดไปออโต้10ไม้10หมุน ยังไง เปิดหัวไม้ยังเนืดๆอยู่โอ้ย แล้วไหลเจมาช็อตนี้ โอ้ยแล้วไหล10เองทีแล้วเป็นวายวายเชื่อมเองหนึ่งทีโอ้สวย เปิดโบเลยแล้วกัน กดสลับเปิดโบเลยแล้วไหลถุงทองมาช็อตนี้โอ้ย ยังไงโอ้โห โอ้โหแล้วไหลเคมาช็อตนี้สวยแล้วไหลเหรียญมาอีกหนึ่งที แล้ววายเชื่อมช็อตนี้อุ้ยสวยแล้ววายมาแถว2แถว3มาอุ้ยลำมากับจังกระดาน เอ้ยแล้ววายยังเชื่อมอยู่หูยแล้วไหลมาช็อตนี้นาคิวยังชิวอยู่แล้วเป็นวายวายเชื่อมถุงทองหูยแล้วไหลมาอีกหนึ่งที เอาเรื่องว่ะเฮ้ย มับเขาให้ super mega run ถูกวงไฟแดงในช็อตนี้หูย สวยงามตามท้องเรื่อง ขยับไปไม้6เลยดีกว่าเอ้ยไม้8ดูไม้6จะไปขยับไปไม้6อะไร รั่วปะเนี่ย มาขยับไปไม้8ดีกว่ามันไม่รวยไม่ไหลก็สลับปิดโบเปิดโบอย่าไปย้ำอย่าไปซ้ำ ยังไงโอ้ย แล้วยังไหลนิดนึงอยู่แล้วไหล10มาหนึ่งทีสวย แล้วไหลเอกับเหรียญ ยังไง แล้วไหวยังเชื่อมคิวโอเค สวย แล้วถุงทองมาช็อตนี้ แล้วไหลคิวคิวอยู่ แล้วเป็นวายอุ้ยแล้วสเก็ตติ้วลงมารอ3ตัว ยังไงมาเถอะขอร้องเลยอย่าให้ร้องขอแล้วไหลเจมาอีกหนึ่งที โอ้โหลุ้นสเก็ตติ้วอีกหนึ่งตัวยังไงอุ้ยแล้วลงมาแถว2บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ เอาเรื่องว่ะเฮ้ย อะไรกันกับเนี่ย ยังไงยังเนิร์ดอยู่ แล้วไหล10อะประกาศมา โอ้โห แล้วไหลเคก็10มาไปหนึ่งทีสวย แล้วหู มาไปหนึ่งที แล้วเป็นวายวายเชื่อมช็อตนี้โอ้โห มาแล้วค่ะได้ไหลเจมาอีกหนึ่งที ยังไงแล้วหูย แล้วยังนิ่งอยู่คูณ11แล้วด้วยขอแค่หมุนเดียวพอเลย หมุนเดียวเรื่องก็ต้มเบื้องเอ้ยหรือเรื่องก็ต้มเครื่องไม่ใช่หรือก็ต้มเบื้องไปมัวซั่วไปติดตลกซะแล้ว ยังไงแล้วหวายเชื่อมอีกหนึ่งทีหูสวย โอ้โห ไหลเนาะจะไหลนะผมบอกเลยแล้วไหล10มาช็อตนี้มาควายหนึ่งทีสวย แล้วยังไงโอ้โห ยังเนืดๆอยู่อะเฮ้ย แล้วยังไงโอ้โหนิ่งเก็บว่ะทุกคน ยังไงแล้วยังได้มาฟรีอีกหนึ่งหมุน โอ้โห แล้วไหลเคมาช็อตนี้มาก็ให้สวย แล้วโอ้ย มาให้หนึ่งที ยังไงแล้วโอ้ย โอ้โหแล้วรางวัลรวมไหลมาสวยๆเลยช็อตนี้โอ้ย ถือว่าไหลนอกเข้าฟรีก็มาดีจัดผมบอกเลย ไหลนอกเข้าฟรีก็มาดีพอสมควร ยังไงแล้วไหลมาช็อตนี้ แล้วหวายเชื่อมอีกหนึ่งที แล้วหวายเชื่อมเจอีกหนึ่งช็อตโอ้โหมาแล้วขอแรงแล้วไหล10มาอีกหนึ่งทีโอ้โหแล้วเป็นวาย หวายยังเชื่อมอยู่โอ้โหสวย แล้วยังไง มับก็ให้โอ้โห มับใครหนึ่งทีโอ้โหสวยยังไง โอ้โห มับให้ super mega ไหลมาสวยๆมาทั้งหมดข้างบ้าน สุดจะจัดเลยช็อตนี้โอ้โห เอาเรื่องเอาราวอ่ะเฮ้ย ยังไง แล้วโหย ขยับไปไม้10เลยดีกว่าไม่ต้องพูดร่ำทำเพลงเยอะ วันนี้ไม้สูงมีเห็นแน่นอนผมบอกเลยสลับเปิดโบหน่อยแล้วกัน สลับเปิดโบหน่อยแล้วกัน มันไม่หลุดไม่ไหลก็สลับปิดโบเปิดโบหรือสลับบงสลับไม้ดูยังไงแล้วไหลเจมาช็อตนี้แล้วเป็นหวายหวายเชื่อมอีกหนึ่งทีหูย แล้วประกาศยังไหลอยู่ หมับเข้าให้หูย โอ้สวยจัดหมับเข้าให้หูยก้อนโตไหลมาช่ำๆเลยช็อตนี้ เอาเรื่องเอาราวจัดเลยว่าเฮ้ยยังไงยังไงยังไงหูย มาขยับไปไม้เยดีกว่า ขยับไปไม้เยดีกว่าหูย ปิดโบหน่อยแล้วกันเมื่อกี้เปิดโบวันไหนเราก็ขออนุญาตปิดโบเลยแล้วกัน ยังไงยังเดือดอยู่ไหม บางทีไม้สูงมันชอบเกลือนะไม่รู้เป็นอะไร แล้วไหล10กับคิวมาช็อตนี้สวย แล้วหวายยังเชื่อมอยู่หูย แล้วหวายเชื่อมอีกหนึ่งทียังไง โอ้โหแล้วผักกาดยังไหลอยู่ แล้วไหลถุงทองมาช็อตนี้สวยโอ้โหย ยังไงแล้วไหลมาอีกหนึ่งที โอ้โห เอาเรื่องว่ะเฮ้ย หมับเข้าให้โหก้อนโตไหลมาสวยๆเลยช็อตนี้ เอาเรื่องเอาราวจัดว่ะเฮ้ยหมาย20ยังไง ยังเหน็ดเหนื่อยอยู่ยังเหลือ3ไม้3หมุน สลับเปิดโบเลยแล้วกัน แล้วยังไงไหลเจมาช็อตนี้แล้วเปลี่ยนเป็นวายอุ้ยแล้วสเกตติ้วลงมา3ตัว อุ้ยแล้วยังไงวายยังเชื่อมเมย์คิวอยู่ ชิวมา50ยังไงหูยแล้วสเกตติ้วลงมาช็อตนี้สวยหูย ลงมาแล้ว4ตัวโหสวยจัด เอาเรื่องว่ะเฮ้ย โอ้โห เอาเรื่องเอาหลาจัดเลยว่ะเฮ้ย ยังไงโหยได้มา9ไม้9หมุนถือว่าโอเคอยู่นะ ยังไงยังเดินอยู่ แล้วโหย หนืดแล้วว่ะทุกคนไหลเข้าฟรีทีแต่ไหลเคมาแล้วช็อตนี้สวย แล้วไหลเหรียญอีกหนึ่งทีโหย ไม้ยี่ขอซิ่งๆหน่อยวะแล้วไหลคิวมา5โอ้โห หัวจะปวด อะไรครับเนี่ยไหลเข้าฟรีไม้ยิงที มาไม่ดีเลยโอ้โห ยังไง แล้วโหแล้วไหล10มาช็อตนี้สวย หมับไว้หนึ่งทีโอ้ย แล้วไหลมาช็อตนี้ ยังไงหรือว่าท้ายจะซิ่งโอ้ย ยังไงโหนิ่งเก็บเลยทุกคน หมับเข้าให้โอ้โห ถือว่าโอเคอยู่โอ้ย มาน้อยแต่มานะมาลองขยับไปไม้30เลยดีกว่า ลองขยับไปไม้สูงๆกันดีกว่าว่ามันจะซิ่งหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูว่ามันจะซิ่งหรือเปล่า มันไม่หลุดไม่ไหลก็สลับปิดโบเปิดโบแล้วกันอย่าไปย้ำอย่าไปซ้ำผมขอแค่นั้นเลย สลับมองสลับหมายดูแล้วมาให้สวยนะคิวมาแล้วหวายเชื่อมอีกหนึ่งที แรปเป็นไวแถวสองหวายเชื่อมเคคิวกับเจอุ้ยแล้วเป็นไวหนึ่งที มับให้ อะไรมาช็อตนี้ยังไงแล้ววายยังเชื่อมอยู่สวย โอ้ย มับให้ก้อนโตไหลมาสวยๆเลยช็อตนี้โอ้ยเอาเรื่องเอาราวจัดเลยว่ะเฮ้ย ยังไง โอ้โหแล้ว เหลืออีก2ไม้2หมุนแล้วไหลถุงทองกับเหรียญมาช็อตนี้สวย แล้วไหลเจอีกหนึ่งทีแล้วเป็นวาย วายยังไงวายเชื่อมมาช็อตนี้สวย แล้ววายยังเชื่อมอยู่โอ้ยแล้วมันกระจงกระดานสวย แล้ววายเชื่อมช็อตนี้มาพอให้ ยังไงแล้ววายยังเชื่อมอยู่โอ้ย เอาเรื่องว่ะเฮ้ย มับให้เมการันทุ่งหมูบงไฟแดงในช็อตไหมสวยงามตามท้องเรื่องรู้เรื่องต้มเครื่องสดจัด ยังไงไม้30โอ้โหไม้30ไม้อยู่นะผมบอกเลย ลองขยับไปไม้50ไป เดี๋ยวไม้50ไม่มาผมจะขยับลงไปไม้ต่ำๆดีกว่า สลับเปิดโบหน่อยแล้วกัน สลับเปิดโบหน่อยเพื่อมันจะซิ่งอุ้ยแล้วถุงทองลั่นมาช็อตนี้ยังไงแล้วหวายยังเชื่อมอยู่เฮ้ย อะไรครับเนี่ยแล้วมาไพ่หนึ่งที โอ้ย หมับค่อย ก้อนโตแบบว่าไหลมาสวยๆมันเหมือนข้างบ้านสุดจัดเลยช็อตนี้ อารมณ์จอหวานเจี๊ยบจัดยังไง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 โอ้โห มา ถ้ามันโดดแล้วเราจะไม่ย้ำไม่ซ้ำลงไปไม้ต่ำๆดีกว่าลองลงไปไม้ยี่เหมือนเดิมเลยลงไปไม้ต่ำกว่านี้หน่อยนิดหน่อย ยังไงขออนุญาตปิดโบหน่อยแล้วกัน ขออนุญาตปิดโบหน่อยแล้วกันโอ้โห รู้สึกว่ามันซิ่งเกินไปอะทุกคนเปิดโบแล้วมันซิ่งเกินไป ยังไงโอ้โห ไม้ยี่ยิ่งเกลือเลยผมบอกให้ตอนนี้ แล้วโอ้โห ยังไง โอ้ มาลองไปไม้10ดีกว่า โอ้โหเกลือเฉย เกลือเฉยเลย แล้วหลายสิบหมาช็อตนี้ ยังไงมาไพ่หนึ่งทีแล้วเป็นวาย วายเชื่อมา โอ้โหบทจะมาก็มาแบบมันทันตั้งตัวแล้วเป็นวาย วายเชื่อมาคางกระดึงแล้วขึ้นกระดานแล้ววายยังเชื่อเมอยู่ โอ้โหแล้วไหลเหรียญมาช็อตนี้ยังไงโอ้โห ก้อนโตไหลมาสวยๆเลย เอาเรื่องเอาราวจัดยังไงยังไง ยังไงแล้วไหลมาอีกหนึ่งที โอ้แล้วไหลเจมาอีกหนึ่งช็อต มาก็ให้ ยังไงลุยแล้ววายเชื่อมาค้างกระดึงแล้วขึ้นกระดาน โอ้ย เอาเรื่องว่ะเฮ้ยแล้วก้อนโตไหลมาสวยๆเลยช็อตนี้ โอ้โห มา เดี๋ยวร่ำรานไปที่ไม้10ดีกว่า ใครอยากให้ผมเล่นเกมไหนไม้ไหนคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะอ่านตลอดเดี๋ยวขอตัวลาไปที่ไม้10ดีกว่าฝากกดไลค์ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ